อ้าวณช่วงเวลาต่อจากนี้ ท่านจะได้พบกับบทเพลงที่ทุกท่านรอคอย เชิญท่านสัมผัสบรรยากาศแห่งความสุข กับบทเพลงสกาคนเมือง อ้าว
มาแล้วครับมาแล้วครับ เฮ้ยนี่มันเป็นแมงอะไร ลองลองแยงแยงผมก็ไม่เข้าใจ พอหน้าก็ซ้ำมาแปลงตาใส ตัวดำคนหลายและเป็นใหญ่ออกมา ลองชี้พอแล้วมันก็ตวงยุบยุบ นวลนุกนุกแล้วมันเป็นแมงไอ้อย่างฮะ โทรหาไอ้เหินบอกกำเดียวจะมาเป็นแมงไอ้อย่างจ้าช่วยกันพอกัน หัวดำคุมมุมไหนเหิน ชี้พอละชี้พอละ เขาว่ามันอยู่ต่ำกอไม้หวกไอ้เหินก็เถียงบอกว่าบัดใจก็หา ก็แมงมูนี้ไอ้ก็เคยหันมาก็มันมีเขี้ยวตั้งหน้าเขี้ยวหน้ามีซี่เดียว กึดไปกึดมาก็หัวประคอนขลักขลัก กึดก็บอกออกว่ามันเป็นแมงไอ้ยังหา มีคนสีดำตามแข้งตามขาจำได้กันนะไอ้จำชื่อมันบ่ได้ เฮ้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 ไอ้เหินอย่าบ่ลืมล่ะ หนักบ่เฮ้ย ถ้าเป็นอย่างอี้เราต้องไปถามไอ้เจิดละ เพื่อนฝูงก็ห้องไอ้เจิดปากหนา ไปถามไอ้เจิดมันก็เกิดปัญหามันเป็นแมงไอ้ยังนะ ตัวดำขุมมุม ไปหาถึงบ้านซ้อหาไอ้เจิดก็บอกปะ มันไปไหนนะเออมันไปไหนหา ป้อมันบอกว่าหมอนัดไปเอายายาแก้ผีบ้าที่หงยาสวนปุง <laughs> เออมันเป็นผีบ้าเฮ้ยเฮ้ย
โอ้คิงยังบ่ฮู้ตะกะ
นายเหินจะมาบอกผมนะ
ก็หาก็นึกว่าคิงฮู้นะกะ
เฮ้ยนี่มันแมงอะไรลองแยงแยงแล้วก็บอกเข้าใจตัวมันดำดำตาใสบอกหัวแมงไอ้ยังกันนะคนยีอย่างกับแมงบงตาใสอย่างกับจักกามีคนตำแข้งตำขาไปหูพองนะช่วยบอกเอ็ดดี้เฮ้ยนี่มันแมงอะไรลองแยงแยงแล้วก็บอกเข้าใจตัวมันดำ
InnovationMan แปลงร่าง